นิทานเรื่อง กระต่ายกตัญญู วันหนึ่งวันเศร้า สองเจ้ากระต่าย แม่ไม่สบาย ร่างกายอ่อนล้า อาสาไปป่า หายารักษา แม่ห่วงนักหนา ลูกจ๋าอย่าไป กระต่ายแน่วแน่ รักแม่ห่วงใย จับมือกันไป ไม่หวั่นอันตราย แต่ระหว่างทาง หลุมพรางมากมาย ขาผลุบหล่นหาย ร้องไห้ช่วยด้วย พี่ใหญ่ใจดี เร็วรี่มาช่วย ปลอบใจไปด้วย นี่แค่รูปู ดึงหัวดึงข้าง ดึงหางดึงหู ดึงหลุดจากรู น้องเล็กหลุดรอด กระต่ายเล็กยิ้ม จิ้มลิ้มเข้ากอด หอมดังฟอดฟอด ขอบคุณพี่ใหญ่ จับไม้จับมือ เดินปรือต่อไป หาสมุนไพร ด้วยใจมุ่งมั่น แต่แล้วพี่ใหญ่ ตกไปทันควัน ตะโกนเร็วพลัน น้องจ๋าช่วยด้วย น้องเล็กถามไถ่ ห่วงใยรีบช่วย กิ่งไม้เชือกกล้วย น้องจะรีบหา คิดได้ทันใด กิ่งไม้ดีกว่า รอหน่อยพี่จ๋า น้องจะรีบไป กระต่ายรีบวิ่ง หากิ่งไม้ใหญ่ รีบลากเร็วไว ไม้ใหญ่หนักอึ้ง น้องเล็กส่งไม้ ปล่อยไปให้ถึง แล้วรีบดึงดึง ไม่ขึ้นสักที น้องเล็กลองใหม่ ใช้แรงเต็มที่ ลองใหม่คราวนี้ จะต้องอดทน พี่ใหญ่ตัวหนัก น้องรักไม่บ่น ดึงพี่หลุดพ้น ทุกคนปลอดภัย อุปสรรคมากมาย หาได้กลัวไม่ รักแม่สุดใจ ต้องไปหายา เข้าเขตอันตราย เสือร้ายรอท่า ซุ่มดักมองหา จับเป็นอาหาร เห็นสองพี่น้อง อิ่มท้องได้นาน ย่างเดินอาจหาญ ขวางทางเร็วพลัน กระต่ายตกใจ มือไม้ปากสั่น ต่างคิดเร็วพลัน ให้เสือหลงกล มองเห็นหน้าผา พูดจาแยบยล เสือร้ายหลงกล รีบพุ่งตะปบ สองเจ้ากระต่าย เบี่ยงกายออกหลบ เสือร้ายพ่ายรบ ผลัดตกทันที สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ อยู่ในป่านี้ ต่างโผล่จากที่ ยินดีเหลือหลาย กล่าวชมความกล้า ที่ฆ่าเสือร้าย สองเจ้ากระต่าย รีบบอกสาเหตุ ดั้นด้นเข้าป่า เพื่อยาวิเศษ จึงต้องเข้าเขต ป่าอันตราย จากนี้ปลอดภัย ไม่มีเสือร้าย เป็นเพราะกระต่าย จึงคิดช่วยเหลือ พาไปหาหญ้า อารีจุนเจือ โชคดีเหลือเชื่อ ป่านี้มียา ทุกคนช่วยกัน ขยันเก็บหญ้า มาใช้รักษา ให้แม่กระต่าย ก่อนออกจากป่า อำลาสหาย ขอบคุณมากมาย ที่มาช่วยเหลือ พี่น้องสุขใจ ได้ยาเหลือเฟือ ได้เพื่อนโอบเอื้อ โชคดีหนักหนา ถึงบ้านทันใด เร็วไวรักษา ให้แม่กินยา ดูแลเคียงคู่ แม่หายป่วยไข้ หัวใจพองฟู มีลูกกตัญญู แม่แสนภูมิใจ ต่อไปจะเป็นนิทานเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามช่องน้องฝ้ายกันนะคะ